สมัครเข้ามาได้เลยครับ เพราะว่าเนื้อหาแน่นมากครับ
อืมครับ
ครบ บางทีจนล้นด้วยซ้ำครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมครับว่าเนื้อหาแน่น
ครับผม ผมชัยโยครับ
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ว่างอยู่ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเพิ่งกลับจากทำงานที่นครนายกมา บางทีเห็นพื้นที่แปลงที่ดินแปลงใหญ่ ๆ
ครับ
มันเอาออกยากครับ บางทีกำลังซื้อเขาไม่ไม่พอเขามาแบ่งแบ่งแบ่งเป็นล็อกล็อกแล้วมันเออมันออกง่ายดี
อืม อืม เกิดมีความสนใจแล้วคือมีโอกาสได้เข้ามาเรียนกับทางสถาบันวันนี้วันแรกนะครับมีความรู้สึกอย่างไรกับเนื้อหาที่ได้เรียนบ้างครับ
ครับผม ก็ตรงกับที่ที่อยากเข้ามาครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าได้ลงมือทำ
ครับ
มันก็น่าจะดี
อืมครับ
ครับผม
ท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ที่อยากจะเข้ามาเรียนกับทางสถาบันบ้างครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้เลยครับ เพราะว่าเนื้อหาแน่นมากครับ
อืมครับ
ครบ บางทีจนล้นด้วยซ้ำครับ
ยืนยันเลยใช่ไหมครับว่าเนื้อหาแน่น
ครับผม มันไม่ใช่แค่เริ่มต้นนะครับ มาตัวนี้คือมันเป็นขั้นแบบสุดแล้ว ก็คือครบทั้งทั้งต้นทั้งปลายแล้วครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ